พระอาจารย์ถามว่ามาครั้งนี้ได้อะไรบ้าง ก็จะบอกว่าได้เส้นทางเดินที่พระอาจารย์ชี้ให้ ปัจจุบันอายุหกสิบหกแล้ว ได้เห็นเส้นทางที่จะเดินและไปสู่ดินน้ำลมไฟ ซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ได้รู้ว่านิ่งรู้และเห็นกายทำงาน เห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการบังคับไม่ได้ เป็นไปตามธรรมชาติของเขา จริงๆจากการพิสูจน์ด้วยตนเองจริงๆ เส้นทางต่อไปก็คือ ได้รู้ว่าความคิดมีทั้งดีและไม่ดีเป็นเรื่องธรรมชาติ สังขารจะปรุงแต่งดีหรือไม่ดี อยู่ที่ว่าเราไม่เลือกมาใช้ โกรธก็ไม่เอามาใช้ หลงก็ไม่เอามาใช้ ได้รู้ต่อไปว่าจะพูดหรือจะทำหรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ อย่าทำให้ตนเองเดือดร้อน อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน รู้ต่อไปว่าต้องเพียรตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าจิตหนึ่งเพียงอาศัยธาตุสี่ขันธ์ห้าเท่านั้นแท้จริงแล้วไม่มีต้องตอกย้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนวาระสุดท้ายเส้นทางนี้บอกให้รู้ว่าต้องคอยหมั่นดูในกายของเราดูใจของเราว่าขุ่นหมองหรือผ่องใสและทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติเส้นทางที่รู้ก็คือรู้อย่างเดียวรู้ก็พอแล้วทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะไรที่ทำให้มีคุณค่าทำเกิดมาทั้งทีขอเป็นจุดเล็กๆที่ได้สร้างคุณค่าให้กับแผ่นดินนี้บ้างพอแล้วค่ะ
ดีสาธุ
สิ่งที่ได้ค่ะ
ดีแล้ว เรานำสิ่งนี้ไปใช้ กับการดำรงชีวิตของเรา เราต้องมีหลักของใจ ถ้าใจอยู่อย่างไม่มีหลักมันก็จะหลงไปกับกิเลส หลงก็ไปสิ่งที่ทำให้เกิดโทษเกิดทุกข์ ฉะนั้นเราใช้มรรคคือแนวทางของการฝึกฝนเนี่ย ดำเนินชีวิตต่อไปชีวิตของเราก็จะอยู่อย่างเรียบง่ายและปกติสุข รู้ของเราจะได้ฉลาดขึ้นอะไรควรไม่ควรตรงนี้เราต้องเอาไปขัดเกลา ดำริชอบ คือดำริในสิ่งที่ไม่เกิดโทษกับตัวเราและผู้อื่นตรงนี้เราต้องฝึกฝน เพื่อรู้คุ้นเคยกับสิ่งที่มันเป็นปกติและขันธ์ห้าของเราก็จะไม่เดือดร้อน เมื่อขันธ์ห้าของเราไม่เดือดร้อนขันธ์ของเราก็จะเป็นปกติ จิตนั้นไม่เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะจิตไม่มีความหมายอะไรจิตมันว่างๆฉะนั้นเรารักษาขันธ์ห้าปกติเพื่อขันธ์ห้าไม่เดือดร้อนนะ การดำรงชีวิตขณะของเราที่กำลังมีขันธ์อยู่ขันธ์ของเราก็จะไม่ไม่ทุกข์ ธรรมดาของขันธ์มันทุกข์อยู่แล้วแต่เราอย่าเอาสมุทัยมาทำให้ขันธ์เป็นทุกข์ นะอย่าเอาตัณหามาทำให้ขันธ์เป็นทุกข์ อยู่อย่างรู้เท่าทัน อยู่ด้วยการสังเกตอยู่ด้วยการชำเลืองเราจะรู้เท่าทันต่อธรรมชาติของขันธ์ทั้งห้า แล้วใช้ขันธ์ห้าด้วยความไม่ประมาท นะดีแล้วสาธุ
สาธุค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์
อืม
ครับ เสียงไม่ค่อยมีครับไม่ได้พูดครับ ก็ผมจะมีอยู่สามประเด็นนะครับหลังจากที่ได้มาฝึกปฏิบัติที่ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับก็คือประเด็นแรกผมรู้จักตัวผู้รู้
อืม
ต้องคอยหมั่นดู ในกายของเรา ดูใจของเราว่าขุ่นหมองหรือผ่องใส
อืม
และทุกอย่างก็คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
เส้นทางที่รู้ก็คือ รู้อย่างเดียว
อืม
รู้ก็พอแล้ว
อืม
ทำงาน ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม อืม
อะไรที่ทำให้มีคุณค่าทำ
อืม
เกิดมาทั้งที ขอเป็นจุดเล็กๆที่ได้สร้างคุณค่าให้กับแผ่นดินนี้บ้าง
อืม อืม
พอแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ดีสาธุ
สิ่งที่ได้ค่ะ
ดีแล้ว เรานำสิ่งนี้ไปใช้ กับการดำรงชีวิตของเรา เราต้องมีหลักของใจ ถ้าใจอยู่อย่างไม่มีหลักมันก็จะหลงไปกับกิเลส หลงก็ไปสิ่งที่ทำให้เกิดโทษเกิดทุกข์ ฉะนั้นเราใช้มรรคคือแนวทางของการฝึกฝนเนี่ย ดำเนินชีวิตต่อไปชีวิตของเราก็จะอยู่อย่างเรียบง่ายและปกติสุข รู้ของเราจะได้ฉลาดขึ้นอะไรควรไม่ควรตรงนี้เราต้องเอาไปขัดเกลา ดำริชอบ คือดำริในสิ่งที่ไม่เกิดโทษกับตัวเราและผู้อื่นตรงนี้เราต้องฝึกฝน เพื่อรู้คุ้นเคยกับสิ่งที่มันเป็นปกติและขันธ์ห้าของเราก็จะไม่เดือดร้อน เมื่อขันธ์ห้าของเราไม่เดือดร้อนขันธ์ของเราก็จะเป็นปกติ จิตเนี่ยไม่เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะจิตไม่มีความหมายอะไรจิตมันว่างๆฉะนั้นเรารักษาขันธ์ห้าปกติเพื่อขันธ์ห้าไม่เดือดร้อนนะ การดำรงชีวิตขณะของเราที่กำลังมีขันธ์อยู่ขันธ์ของเราก็จะไม่ไม่ทุกข์ ธรรมดาของขันธ์มันทุกข์อยู่แล้วแต่เราอย่าเอาสมุทัยมาทำให้ขันธ์เป็นทุกข์ นะอย่าเอาตัณหามาทำให้ขันธ์เป็นทุกข์ อยู่อย่างรู้เท่าทัน อยู่ด้วยการสังเกตอยู่ด้วยการชำเลืองเราจะรู้เท่าทันต่อธรรมชาติของขันธ์ทั้งห้า แล้วใช้ขันธ์ห้าด้วยความไม่ประมาท นะดีแล้วสาธุ
สาธุค่ะ
ครับ